หน่อไม้หน่อไม้ถุง นี่ก็ต้นขามป้อมเอามาปลูกเด้นี่ เอาน้ำเกษตรมาปลูก หน่อไม้อันนี้มีอยู่สองกอ เบิ่งดู ดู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  ดูดูดู เตย หน่อไม้เฮาเยอะบ่แม่นกอไผ่ <laughs> หน่อไม้ขึ้นเยอะ หน้าหน่อไม้เนาะ มันเป็นหน้า นี่ก็หน่อไม้ขึ้นสูงแล้ว ขึ้นสูงแล้ว กำลังโป่งขึ้นมาพุ่นน่ะ เต็ม เห็นปะ ขึ้นมาอีก โอ้ สิได้เฮ็ดหน่อไม้ถุงฝากไปลูกซะดอกมันนี่ ขึ้น เบิ่งดู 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 พุ่นน่ะ มึงเจ้าว่า ขึ้น เบิ่งดู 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 พุ่นน่ะ มึงเจ้าว่า อึบเลยมื้อนี้ โอ้ย กอไผ่เราเยอะจังเลย อันนี้ขึ้นเหี่ยว ขึ้นไปเบิดพุ่นน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าลำ ขึ้นเหี่ยว พุ่นหน่อกำลังสิขึ้นอีก กออันนี้อีก โอ้ มื้อนี้เว้ากันเรื่องหน่อไม้อีกมื้อนี้ พุ่นน่ะขึ้นเหี่ยว เว้ากันเรื่องหน่อไม้ขึ้นเหี่ยวหลาย อ๋อ มีหน่อหนึ่ง จะเป็นกอไผ่นำเพิ่นบ่ว่าซั่น เดี๋ยวเห็นหน่อหนึ่ง นี่ก็ต้นมะขามป้อมที่เฮาเอามาปลูกไว้ นี่ก็ผักสาบ ผักสาบเอามาปลูก เราก็จะหาของกินมาปลูก เราชอบฟังน้ำ เราก็จะมีกอไผ่ เราก็จะมีหน่อไม้ ก็จะมีหน่อไม้ หน่อนี้ใหญ่ เบิ่งดูขึ้น นี่ก็ต้นมะขามป้อมที่เฮาเอามาปลูกไว้ นี่ก็ผักสาบ ผักสาบเอามาปลูก เราก็จะหาของกินมาปลูก เราชอบ บ่รู้จะเหลือบ่เหลือ อันนี้จะเป็นกอไผ่ หรือจะเป็นหยัง บ่ขึ้นหน่อขึ้นหยังนำเขาจักเทื่อนี่แหม อยู่ขี้ดินเต็ม อากลากเลยแต่หน่อไม้มันนะ ขึ้นมา ขึ้นมา สูงสูงแล้วนี่ เนี่ย มันก็หน่อไม้ใหญ่ กอหน่อไม้ใหญ่ หน่อไม้ หน่อไม้ พาเบิ่งมื้อนี้ พาย่างเบิ่งเลย แต่ละกอ กอนี้กำลังเกิดนี่ กอหน่อไม้ใหญ่ กอหน่อไม้ใหญ่ บ่รู้จะเหลือบ่เหลือ อันนี้จะเป็นกอไผ่ หรือจะเป็นหยัง บ่ขึ้นหน่อขึ้นหยังนำเขาจักเทื่อนี่แหม อ่อง นี้ก็หน่อไม้ขึ้นสูงแล้วขึ้นสูงแล้ว กำลังโป่งขึ้นมาพุ่นนะ เต็มเห็นปะ นี่ก็ขึ้นมาอีก หน่อไม้หน่อไม้ทุ่ง นี่ก็ต้นขามป้อมเอามาปลูกเด้นี่ เอาน้ำเกษตรมาปลูก ขนาดขึ้นโค่นยังขึ้นคักซ้ำนี่ละไป หน่อไม้ข่อย ขึ้นหลายคักหลายนี่ฝั่งน้ำเขาก็จะมีกัวไผ่แล้วก็จะมีหน่อไม้ ก็จะมีหน่อไม้หน่อนี้ใหญ่ เบิ่งดูขึ้น นี่ก็ต้นมะขามป้อมที่เราเอามาปลูกไว้ นี่ก็ผักสาบ ผักสาบเอามาปลูก เราก็จะหาของกินมาปลูกเราชอบหน่อไม้หน่อไม้ทุ่ง นี่ก็ต้นขามป้อมเอามาปลูกเด้นี่ เอาน้ำเกษตรมาปลูก มื้อนี้เว้ากันเลี้ยงหน่อไม้อีกมื้อนี้ พุ่นน่ะขึ้นเหี่ยว เว้ากันเลี้ยงหน่อไม้ขึ้นเหี่ยวไหลอยู่ขี้ดินเต็มอากลากเลยแต่หน่อไม้มื้อนะ ขึ้นมาขึ้นมาสูงสูงแล้วนี่ เนี่ย มันก็อะไรเราก็ปลูกอันนั้น ก่อไผ่ เขาอยากกินหน่อไม้เขาก็ปลูกก่อไผ่ มึง ฟังน้ำเขาก็จะมีก่อไผ่แล้วก็จะมีหน่อไม้ ก็จะมีหน่อไม้หน่อนี้ใหญ่ เบิ่งดูขึ้น หน่อไม้หน่อไม้ ผ้าเบิ่งมือนี่ผ้ายางเบิ่งเลยแต่ละกัว กัวนี้กำลังเกิดนี่ บ่รู้จะเลียบ่เลีย อันนี้จะเป็นกัวไผ่หรือจะเป็นหยังบ่ขึ้นนอขึ้นหยังน้ำเขาจักเทียนี่แหม่ กัวหน่อไม้ใหญ่ กัวหน่อไม้ใหญ่ ขึ้นมาอีกโอ้สิได้เฮ็ดหน่อไม้ถุงฝากไปลูกซะดอกมัน อยู่ขี้ดินเต็มอากลากเลยแต่หน่อไม้มันนะ ขึ้นมาขึ้นมาสูงสูงแล้วนี่ เนี่ย มันก็ เฮ็ดรอบสอง ไปยังหกหกนี่ล่ะหาเบิ่งก่อไผ่นี่ล่ะ มุเจ้าว่า บ่รู้จะเลียบ่เลีย อันนี้จะเป็นกัวไผ่หรือจะเป็นหยังบ่ขึ้นนอขึ้นหยังน้ำเขาจักเทียนี่แหม่ ขึ้น เบิ่งดู เบิ่งดูเบิ่งดู พุ่นน่ะ มุเจ้าว่า เลี้ยงหน่อไม้หน่อไม้ เอ็ดน้ำหัวท่านแล้วนี่เนาะ เลี้ยงหน่อไม้หน่อไม้ เอ็ดน้ำหัวท่านแล้วนี่เนาะ หน่อไม้หน่อไม้ทุ่ง นี่ก็ต้นขามป้อมเอามาปลูกเด้นี่ เอาน้ำเกษตรมาปลูก ฝั่งน้ำเขาก็จะมีกอไผ่แล้วก็จะมีหน่อไม้ ก็จะมีหน่อไม้หน่อนี้ใหญ่ เบิ่งดูขึ้น นี่ก็ต้นมะขามป้อมที่เราเอามาปลูกไว้ นี่ก็ผักสาบ ผักสาบเอามาปลูก เราก็จะหาของกินมาปลูกเราชอบจะประมาณนี้หน่อไม้กำลังขึ้นเนาะนี่ กำลังขึ้นหน่อไม้กำลังขึ้น กอนี้กำลังเกิด กอนี้หน่อซะในสูง มีหน่อสูงหน่อนี่ มาดูมาดู นี่ก็ต้นมะขามป้อมที่เราเอามาปลูกไว้ นี่ก็ผักสาบ ผักสาบเอามาปลูก เราก็จะหาของกินมาปลูกเราชอบ นี้ก็หน่อไม้ขึ้นสูงแล้วขึ้นสูงแล้ว กำลังปลูกขึ้นมาพุ่นนะ เต็มเห็นปะขนาดขึ้นโค่นยังขึ้นคักซ้ำนี่ละไป หน่อไม้ข่อย ขึ้นหลายคักหลายนี่บ่รู้จะเหลียบ่เหลีย อันนี้จะเป็นกอไผ่หรือจะเป็นหยังบ่ขึ้นหน่อขึ้นหยังนำเขาจักเทียนี่แหม ต้นขามป้อมที่เอามาปลูกเนาะเฮาต้นมะขามป้อม นี่ หน่อไม้เฮาเยอะบ่แม่นกอไผ่ <laughs> หน่อไม้ ขึ้นเยอะ หน้าหน่อไม้เนาะ มันเป็นหน้า หน่อไม้หน่อไม้ พาเบิ่งมื้อนี้พาย่างเบิ่งเลยแต่ละกอ กอนี้กำลังเกิดนี่ ปึ๊บเลยมื้อนี้ โอ้ยกอไผ่เราเยอะจังเลยปึ๊บเลยมื้อนี้ โอ้ยกอไผ่เราเยอะจังเลย หน่อไม้หน่อไม้ พาเบิ่งมื้อนี้พาย่างเบิ่งเลยแต่ละกอ กอนี้กำลังเกิดนี่ หาของหน่อไม้ เห็ดออกรอบสองแล้วอยู่นี่บ่ออกนำเพิ่นบ่นี่ เห็ดรอบสองเขาออกแล้วนะ ฝั่งน้ำเขาก็จะมีกอไผ่แล้วก็จะมีหน่อไม้ ก็จะมีหน่อไม้หน่อนี้ใหญ่ เบิ่งดูขึ้น ปึ๊บเลยมื้อนี้ โอ้ยกอไผ่เราเยอะจังเลย นี่ก็ขึ้นมาอีก อยู่ขี้ดินเต็มอากลากนี่แต่หน่อไม้มันนะ ขึ้นมาขึ้นมาสูงสูงแล้วนี่ เนี่ย มันก็บ่รู้จะเหลียบ่เหลีย อันนี้จะเป็นกอไผ่หรือจะเป็นหยังบ่ขึ้นหน่อขึ้นหยังนำเขาจักเที่ยนี่แหม เฮ็ดรอบสอง ไปยังหกๆนี่ล่ะหาเบิ่งกอไผ่นี่ล่ะ ผู้เจ้าว่า ขนาดขึ้นโคนยังขึ้นคักส่ำนี้ล่ะไป หน่อไม้ข่อย ขึ้นหลายคักหลายนี่ ต้นขามป้อมที่เอามาปลูกเนาะเฮาต้นมะขามป้อม นี่อะไรเราก็ปลูกอันนั้น กอไผ่ เฮาอยากกินหน่อไม้เฮาก็ปลูกกอไผ่ มึง